ครับจะลอง วี หนึ่งสี่ศูนย์ห้า นะครับโอ้โหสวยๆจริงๆไม่แกะไม่เปิดนะครับเดิมๆจากญี่ปุ่นเลย เราก็จะผ่านน้ำให้ดูตัวอ่าเอาฟังเสียงเลยครับไม่ดีไม่ให้ไปนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วง อ่า โอ้อัพรอบได้นะเนี่ย มันเครื่องขึ้นไวว่ะหนึ่งสี่นี่จะขึ้นไวกว่าหนึ่งห้าเนี่ย เดี๋ยว โอ้แจ๋วจริง เร่งไม่มีสะดุดเลยอ่ะ ติดมือดีด้วย ไม่ดันไม่ไอไม่หลวมนะครับเดี๋ยวเร่งอีกทีนึง นี่แหละสุดๆไปเลยแจ๋ว ดับนะครับ นั่นแรงอัดดีมากแจ๋วครับ